คุณจะต้องมีความเร่าร้อน และความมุ่งมั่น นอกจากนั้นต้องไม่พอใจในสิ่งที่ทำสำเร็จอีกด้วย คุณจะรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังจ้องมองทิศทางของเกม ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ผมเชื่อว่าเกมสามารถให้อะไรบางอย่างที่ภาพยนตร์หรือว่านิยายไม่สามารถให้แก่คุณได้ มันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเอง นายหายไปไหนมาตั้งนาน ในตอนแรกเกม Metal Gear Solid มันก็เหมือนกับพื้นที่โล่งๆ ผู้คนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แถมยังไม่ใส่ใจกับมันอีกด้วย แต่เมื่อมันออกมาผู้คนก็ชอบมัน Phantom Pain และ Ground Zero ได้มารวมตัวกันจนเกิดเป็น Metal Gear Solid ไฟว์ ทำไมคุณตัดสินใจที่จะเก็บเป็นความลับว่านี่คือเกม Metal Gear Solid ไฟว์ ล่ะครับ เอ่อ ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตที่มันทำให้ผมสามารถสื่อสารกับเหล่าแฟนๆทั่วโลกได้ ผมสนุกที่ได้เถียงเรื่องเกมกับพวกเขาและผมจะทำต่อไป ถ้าคุณต้องการจะสร้างผลงานอะไรสักอย่าง คุณจะเห็นภาพแรกของผลงานในหัวของคุณ ภาพแรกที่เห็นมันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน และผมก็ใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีสร้างมันเป็นเกม เราได้สร้างนวัตกรรมใหม่ของเกมชื่อ Fox Engine มันสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติขึ้นมาภายในเกมได้ เราพยายามสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ผมไม่ได้สร้างสิ่งนี้เพื่อตัวเอง แต่สร้างมันขึ้นมาเพื่อคนรุ่นต่อไป รวมถึงสิ่งที่ผมจะสืบทอดต่อไปอีกด้วย เมื่อเราสามารถสร้างเกมที่ทำให้เกิดความดื่มด่ำในการเล่นอย่างแท้จริง ผู้เล่นจะรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิ หรือแม้แต่กลิ่น นั่นแหละที่ทำให้ผมพอใจ พวกเราได้สร้างอารมณ์ที่เข้าถึงได้ยาก เช่น การแข่งขันหรือว่าการแก้แค้น ผมยังไม่สามารถสร้างภาพที่อยู่ในหัวของผมได้ จนกว่าผมจะทำมันสำเร็จ ผมจะสร้างเกมต่อไป คุณชอบใช่ไหมล่ะ Hideo Kojima ผู้สร้างออกแบบพัฒนาและควบคุมเกมชาวญี่ปุ่น เป็นผู้สร้างผลงานที่ลือชื่ออย่างมากมาย เป็นผู้มีอิทธิพลและล้ำสมัยในวงการการสร้างเกม เป็นหัวหน้าของโคจิมะโปรดักชั่น คุณโคจิมะ